แต่คูลูก็ช่วยมาช่วยหนึ่งเข่าเศ้าก็ต้องกินอีกอีจนแล้วแต่ว่าจานนรืแม่รอะจานอไม่มาหนสบายไหมจานไม่่สบายดีป้าลุงเงซีทุกทุกทางยินดีต้อนรับขทรวสระจยเดอครึ่งในไหมครึ่งรันในโตนั่ง้ปนั่งจ้าไปนั่งไปนั่งรเปล่ไปย่างน้ามีตู้มืออนั่นดดมาดราจากย่างไดจับย่างย่างอะไ เมื่อวานนี้าให้ดินดินใช่เมื่อวานนี้น้ำหางนี่น้บุบบุกจะฝ่าให้เนาะบุบมาแล้วมึงเลยไปละบุบจะฝ่ามาหรือเป่านเก่งอันนี้ยดีใจอ๋อดีใจตูมาว่ะอ่ตุจ้าดีไม่ดีใจไงอ่ตุจ้าทีอาไม่ไม่พดตูที่อ่ะนั่งนั่งนั่งไปสลไดู

ย่อย่อย่อยืนนะสิยางแมวันเกิดดีนะเมือื่นนี้าหเลไปอาเก้กอีกแล้วไหนเออนัเอยู่นั่งนั่อนั่งนั่นันั่งนันั้งอั่อั่น่งนั่นั่งนั่นั่ง่อนั่งนั่ง่นั่งั่นั่งน่อ่นั่งนั่ง่อน ่ใส <l> ่ต <c ười> <m> ู้กเบิู้นังได้ฮะเออกินหลักกินเอ้อใหญ่ไว้เด้อหันหน้ามาหาแม่พี่เราว่าฮะบอออกพี่ช้างอ้าคนเก่งคนเก่งดึกๆๆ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 

ยาบีปอ้าป้อนผักตู้แล้วก็ป้อนเป็ตู้อะไรแต่ก็กินแบบนี้มัมมัมอ่ามัมมัมมาดูบ้างแคปปตูมมัมนะวานี่ไงเราป้อนนะว่าอาวานี่ไงมัมมัมตูไปตู้รับดเออไปเออเออแอกแมือหลาน

ถามบอกไมละยิ้มก่อนเด้ออืมอืมันอยากเพีบเหรอนี่ยนะโบเไย้บเพีรบ่ไเ้เพีนะถึงเพียบเพียเพียบห่า้เพียบกับว่าวับเยเลหายไปจู่กอไก่เลยอ่ะเอปรอตูเลยฮัโลเปรอตูเลยค่ะประตูเลยค่ะมมหายแล้วว่าประอตูนยใช่ไ น้ตู้กอกินเยนี่มันหางเราลเฮ้ยตัเวประตู้เอว่าเรา้ยตู้ประตูก็เป็นมุ่กยว่ี้กอนประตูแเนอหรอน้ตู้กินมะตู้นี่สิกินนี่อ้าวถปากมันยังเซยว้ตลอดเลยตู้ยังมันอาป่ใส่อะไร

ยำนําบ่ทันนั่นน่ะเออเก่งแน่อันนี้เอาออกมาจากปากเอาคองมาให้หมู่อืมมอมเด้ออืมมอมเด้อให้ตแน่ลูกบ่ให้ตกินด้ตอี้ตดเออแวหเอ้ยพาให้้มันเมื่อยิทแกจนดขนมทงนึงพ เดาว่าวานนี้กจนมดถุงนึ่งก็ปอนยู่หันแล้วกินโจ๊กโจกะมึงกินเหงนมึงกินได่หเมึงกินได้บ่หน่มดนะเี่ยมึกินเลยเู่อ้่าไดแบ่ปูะตูะทำารตูยุ่งแบ่บ่ได้กินแห้งแล้วปตูไม่ตู่แห้แล้วเนยเนาะได้กินได้ได้ั Ừ. Ừ. còn tôi là nó không được chắc của chắn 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 mưa chắn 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 Chạy mưa chắn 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 mưa chắn chắn มันเลือิ่นะไปเืองิ่นูละบ่ดุบบ่จินดิดีดุหมัดยืดนะหายไปก็หนะมัดยืดอ่ะหมดอ่งจะแบนเ่งถุงเนช่อส่งพันนี่ขนมพ่อบุญป้าปุ๊กหาไม่ตู้เน่อลูกเก่งเกงฮุบเซมเ่ไม่ตู้เน่ฮุบ อ่า2ตัวไปตู้คอนะอืสปากมันสิเอามือลว่าสิสปากตู้ล่ะาเอาปากได้เกินหเกงหเานงเนาะนายประตูนปตูคับตปบเนาะไปย่างประตูไว้ี่มันพากันลงจตกกน่ลว่ บ่ได้กี่แน่แล้ว่าได้จาวเด้บ่ทูบ่กี่นําสิว่าดีเด้มื้อมื้อมื้อนั้นเฮาย่างขึ้นมาก็บ่จมกายแล้วกตีเอกแม่เด้เออจะมาแล้วันนี้เราจอทาบดนี้ก็สิว่าแม่วันี่วนี่จักตีแม่บึ้มบึ้มเขาเนยังกนะเ็ยังนะคอยลูกเด้อเอาีละอันเด้อเก่งๆๆ เดี๋ยวหายปรตูก็ไม่ตู้แพ้งไปใช่อันนี้บ่ก่อนแต่ขนมเราอ่ะเรากจะมาแต่ปตูตู้มางมาเกี่ยวก่ยนีชอบอ่ะอ่้ไปหาตู้ไปาตู้ไปนี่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 แก้อันเดียวพ่อลูกกินบวน้องบน้องบลูกเลูได้ได้งไปแก้ตายได้บวชต้องแก้วนั้นนะแก้ตัวตัน่ะแต่ว่าเพื่อนกับพ่ได้กินแบบนั่นนาะ

Ừ. Mẹ làm gì ư? Thế nang ư? Thế có lạ ư? Cái gì kẹ đi ẩy hẹ Để pha kẹ đi ẩy đi ẩy Ăn lúc năn mà nè, ăn mà nè Ăn lúc Chưa từng để ừ. tàn nè, hình là tí Bố mừng vô Chào mừng món anh có bố hề hay năng Chào mừng bố đây ừ. hả? Ừ Hả? Dạ. Thấy lúc nặng

แม่ม่บ่โอ้ยลูกเอ้ยหายได้หายแล้วอ่ะอืมงาปวดนแม่ขอบใจแล้วลูกเอ้ขอบใจแล้วอืมแพงเง้แต่แม่ไว้กินละไม่ตีระตู้แพงแม่ว่ะไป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 ป้อนไหมแม่เอาน้ามไฮรานกินในหนังรังน่ะใส่อย่าเอาไว้ลูกไปกินน้าไหมกินน้าแม่ไหมไปกินน้าน้ำแม่ตู้ไป กิน่กาไปดูไปนินแม่นาค่ะลงที่คอจินจอาเกิ้นอแจิหอนเดี๋ยวจะงับน้ำเดีดิ้นไหมลูกดิ่นน้ำม่ชันไม่เตียบเสื่อแล้วเสื่อฮะ

đấy, tám à? à, hãy tuôi đi. này. nè, nè hãy mở tuôi đi này. nằm coi. nằm. này nhá anh đi hãy phụ tu bay nằm yên nào, bay. à, hãy phụ tu bay. anh anh hãy phụ tu với bay, hãy phụ tu bay. nắm mือ cho nè. Mhm, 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 เออเอากระดาษเปียงมาให้ผู้ตูเ้เซ็นมือแนไปเอามาเอามาเอให้ผู้ตู้เซ็นมือในลูกระดาษเปียงแนไปมาไว้มามให้ปากมาเลยไหมให้ไคเนย tại ta ai tin ai thôn à? <laughs> à, ngoan mấy thịt thịt đấy thịt cháy à, thịt à. trần vô điểm năm lót đủ เอินอเียา่นต้ออ้เทพ้ะี่น้งฮัเสือถึงหน่อยติเกมพี่น้องเอ้ยกือ่น้งเสืออกู เข้าบดินน้ำเจ้าหรอกเจ้าบรินเกมน้ำข้าไอติสทีเหรอพาบริฐนน้ำตู่ปเออ เงียวกินเปียนโช่งกันเก็บของมาแล้วบนี่หาปูตู้พะโลูกินใหายตู้ไปขนมเซเว่นใหายปูตู้กินไปกินอกนินนั่นละไม่เหงกับวันโยกได้ขนมปังไงคือบูคือขนมมาี้ได้ได้แต่เจ็ดมือหาหกเจ็ดมือ

กัย<า>ังไกัไกน้ำเดี๋ยวสลร์อาบน้ำไแล้วก่อนเนี่ยไปอาจะเปิดน้ำเลยใช้หรือ Ton nắng à mãi này nâng mấy lúc nào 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 แล้วกมไปเห็ดเบี้ยนี่เต้าก้อนอะไรห่อนมอแมจำห่อนเปิดน้องเลิฟพนมฮะยังตัวยังหนุ่นะตัวยังน่ะเอามาฉีกกัดว่าใช่ีกัดนว่าใช พูดาตนัไปุข้าวไปุข้าไปต่อยู่เนาะตั้งไข่เนาะลูกตั้งไข่ล้กค่ะตั้งชัวเอาเพื่อใจเพื่นเลยเอาเนี่ยพะอ้จานให้ลยด็ปเอาไปยไปเอาตุนไปตุนนข้าไปตุ่เข้าไปอ่ะไปบนบนดีแน่นอนเหมาะวะเหมาะวะนางบเหมาะบะ

เฮ้ยเฮเฮ้ยเต้นเต้นให้ตู้มังเน่เต้นดี่าเต้นเต้นดี่าเต้นฮะฮู้นวดขินนวดเขิดข้นใ่างวะเราจะไปแล้วลาหยห้มันได้ไหมหละห้ยด้นะมันได้ไหมจะหาแล้วมั็ไม่ลายไหมหรือ่ามเดียวมันห้ไ

นอนดลายพูดหด้ก็นอนดีหลายพูดหมดแล้ก็นอนช้าลาตี้อย่างนี้ทีดูตี้นอนหลับตี้บ่ชิหายอกไปนล้ม่ตู้บ่มือนนี่เห็เชิงเหตุช็ชอขี้ได้แฮะออไปล้วม่ตู้บ่มือนไ้มาแล้วก็อย่าเหตดตู้เอยลูก ไปว่าสตูบึนบึนอยู่ใช้ลูกบึนบึ้นพุตุนะใช้บึนนะลูกใช้บึ้นนะนะเออเอเอาเอเอาเานามักจะแห่ล้มันนอนพาอยู่นี่นะเอานเ่ยเ็นอนดึงเากราพี่เน ขันคอมนุว <oi> <Germany> ja, ja, ่านันนเพี้ยนเนอะไขด้วยอันนี้เด็ดปชาทะเลตกอ้าหมักวะขึ้นไปแล้วก็ตตูดลงมาสิว่นาไอ้ถินล่นชายเสียบไม้สาวเลยผนหายแอ่เลยเอามามามาหนีมามาหนีมายืงอยู่พี่ด้วยจะจะจาของี่หันได้นแือเกลมาพี่ดูว่าพี่

Premises, วางไปจักห nah ัวอนูนบีรงดหาอนูนค่ะหาน้แสนบีงคมลองไหลานเลยไหมมันเลงแล้นคมนองพเอเาลูกอ่ะไปยไปไปาดมันได้ไปด้เอาหนนเลยเออเออมนอไางพี่แมวล้วแมวไปจ้าจ้จ้าจจ้าเมด้หายแม่ด้มเมแล้ หายแม่เดี๋ยวนี้ว่าฉันลูกเาวาคนเดียวกันโอ้แท้ไงวะนี่สีบบุ้มเข่านนี้วะนี่โอเคสามีจอยกับจ้าคิดเพียงชนีก่อนสิบห้าอยากไปน้ำม่ตู้ว่ามันนี่บ้าไปวะไปวะคุณปลาลุงเนี่ยเด้อขับาลรบส้มเด้อปลาลุงเอ้ยคิมี่กับไปแล้วหัวเปียกอ่ะค่ะ ดอนสลากมาเตะห้องน้ำไปน้ำแล้วสบายดีมาดีตุ <c oughs> เออายดีเออวายดีเอาาเอจ้าสบายดีไม่ต้เราเห็นอะไรลู้ไม่ตุเห็ดอะไร <c oughs>